พบกับผม แม็กสตีฟในไมน์คราฟอีกแล้วนะครับ นะวันนี้เราจะมาเอาจะ เฮ้ยเดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยบ้านตู ไม่ เดี๋ยวเราไปตัดไม้ค่อยไปหาน้ำก่อนนะ น้ำเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่หาน้ำเจอเลยนะ หาน้ำเจอก่อน ตอนนี้เราหาน้ำไม่เจอนะฮะเดี๋ยวเราเอาบ้านอีกหลังผม อะไรวะ เฮ้ย ผมว่า แถวนี้ไม่ปลอดภัยนะฮะ เราจะไปหาหมู่บ้าน ABC อันใหม่กันนะฮะ ผมเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะฮะอยู่ในบ้านหลังนี้นะ มีน้องหมาตัวหนึ่งนะฮะ ผมเก็บมันเลี้ยงนะฮะ ชื่อลักกี้นะฮะ ไปกันเลย ไปละ ไปกัน ผมลืมเก็บเชือกนะฮะ ทิ้งสโนว์บอลแล้วกัน ไปกันลักกี้ ผมเดินทางนะฮะ กับลักกี้ เดี๋ยวมัน กัดมากู มา กูเชี่ยไปสุดตีนอะไร ตีอะไรแล้วเป็นสุดตีอะไรแล้ว มาดิมาดิมาดิ ชิบหายแล้วกูนี่ดีกว่า ลักกี้แม่นะลักกี้กูเพื่อนก็เป็นคนอยู่ในชีวิตของกู ไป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 นี่นี่นี่ได้นี่เลย นี่นี่ ควีเปอร์เดี๋ยวเราหา บ้านแถวนี้นอนก่อนนะฮะ เรานอนตรงนี้แล้วกัน มาไปต่อ ซอมบี้เกิดโคตรเยอะอ่ะโอ๊ยอะไรอ่ะ ตกลงไปตายแน่นอนไม่ลงไปดีกว่า ใครรู้ว่ามันคืออะไรคอมเมนต์ แล้วเราจะหารังผึ้งได้ยังไงอ่ะ น่าสนน่าสน นะ เดินทางนะฮะ บักกี้บัก ผมตั้งชื่อนี่ว่าบักกี้นะฮะ มันมีกระเป๋านะฮะชื่อบักกี้ ธนูเยอะแยะไปหมดเลยเหี้ย รวยธนูอย่างกูเนี่ย ไปไปไปกันไปกัน ผมมีหวังว่าอยากสร้าง snow golem กับ iron golem นะ แล้วก็ wither skeleton นะฮะ wither skeleton หาหัวมันต้องตัดหัวมันด้วยขวานใช่ไหม ใครรู้คอมเมนต์ เชื่อแล้วกูจะไปไงล่ะ อุ้ยเฮียบักกี้กู ถ้าบักกี้ตายโคตรเสียใจเลย นั่น fuck you เอ้ยฟักทอง เฮ้ย นั่นไงหมู่บ้าน เราจะข้ามน้ำตรงนี้ได้ไง หาที่ข้ามแล้วกัน แป๊บเดียวเจอหมู่บ้าน จาก part ที่แล้วนะครับ ที่ผมจะบอกว่าจะย้ายของมาอยู่ ผมว่าผมไม่อยู่ดีกว่านะฮะ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ เอ้ย เฮ้ย เหมือนประตูนรกเลย มีของเหรอ ไม่มี มีแมกมาแบบมีแมกมา ไปเดี๋ยวเราไปตรงหมู่บ้านตรงนั้นก่อนนะ หมาพ่อหมามันข้ามน้ำไม่ได้นะ ข้ามม้ามันตายนะฮะ เราก็เลยต้องหาที่ที่เหมาะสม เพราะว่าเราต่อสะพานดีกว่า ใช้ฟางนี่แหละต่อ เอ้ยอย่าตกนะจะตก โอ้ เกือบไปแล้วกู เฮ้ยสวยสวยครับม้าผมอ่ะ ไปเลยไปเลย เฮ้ยม้าเก่งจริงวะ เฮ้ยม้าเอ้ย เนี่ยนะ อย่า โอ้ย เชี่ยมันเอาอีกแก้วมันเอาอีกแก้วไม่อย่าไป ผมเก่งขี่ม้ามาจากไหนเนี่ย เอ้ยแป๊บเดียวเจอหมู่บ้านวิลเลจเลย โชคนะนี่คือโชคเอ้ย แต่มันไม่มี ABC อ่ะ วิลเลเจอร์ ไม่มีวิลเลเจอร์เลยสักตัว มันหมู่บ้านร้างป่ะเนี่ย ตรงนี้น้ำพังอ่ะตรงนี้น้ำพังเดี๋ยวเรามาซ่อมนะ ผมว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านร้างนะฮะ แต่ก็ดี เฮ้ยแมว ลักกี้ตายนะฮะ ลักกี้อะ ถ้าลักกี้มาด้วยน่าจะดีนะฮะ มันโดนเอนเดอร์แมนฆ่าใช่ไหมครับ ผมพูดเสียใจเลย ลักกี้ตาย ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเอนเดอร์แมนฆ่า มันฆ่าลักกี้ทำไมอะ ลักกี้ทำอะไรผิด ลักกี้แกปกป้องผู้ใช้ใช่ไหม เฮ้ยมีวิลเลจ มีวิลเลจ เฮ้ย โอ้ มี iron ด้วย iron golem เราจะหาบ้านสักหลังอยู่ หลังนี้แล้วกัน ให้ลัฟฟี่อยู่ตรงนี้นะ ลัฟฟี่อยู่ตรงนี้ แล้วกูจะออกไงอะ ลัฟฟี่ อยู่บ้านหลังนี้ดีๆจริงๆ โชคดีนะเนี่ยเรา เดี๋ยวเราหาบ้านอยู่นะ ห้ามไกลจากลัฟฟี่มาก ตรงนี้ยังมีเหรอ ไม่มีนะ ตรงที่เป็นป่าเลยอะ ลัฟฟี่อยู่ตรงนี้นะ จะมาไว้ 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 ถ้าลัฟฟี่อยากออก ผมก็จะให้ออกนะ ลัฟฟี่ไปเลย อ้าวเหี้ย ตรงนี้ก็มีนี่หว่า ทางออก แต่มันไม่ใช่สำหรับลัฟฟี่ ลัฟฟี่ไปกัน ลิฟฟี่ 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 ไปเลย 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 ลัฟฟี่ ไป ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยว part ตอนที่ EP 4 จะทำตอนเย็นเลยนะฮะ ประมาณ 4 โมงนะ 4 โมงผมจะลงอีกครั้ง บาย